สำหรับตอนนี้เราก็อยู่ที่โชว์รูมมาสด้าพระนครสาขาเกษตรนวมินทร์นะครับ ซึ่งรถยนต์ที่หน่อยจะพาเพื่อนๆไปชมในวันนี้ก็คือ New Mazda 2 นะครับ เป็นรุ่น S นะครับ ราคาเปิดตัวอยู่ที่ 627,000 บาทนะครับ เป็นสีดำแบบ 4 ประตูนะครับ ซึ่งคันนี้นะครับมีการติดตั้งเบาะหนังเพิ่มแล้วก็ใส่ชุดแต่งเพิ่มมาด้วยนะครับ ซึ่งจะหล่อและก็ออปชั่นครบถ้วนแค่ไหนเดี๋ยวตามหน่อยไปชมพร้อมๆกันเลยครับ เราไปชมในส่วนของด้านหน้ากันก่อนแล้วกันนะครับ ในส่วนของระบบไฟในรุ่น S นะครับ โคมไฟจะเป็นแบบ LED projector นะครับ แล้วก็มาพร้อมไฟส่องสว่างกลางวันที่เรารู้จักกันในชื่อของ Daytime Running Lamp นั่นเองนะครับ ซึ่งในลักษณะที่เป็น หลอดไฟ LED นะครับ ประโยชน์ก็คือว่าพอเราขับเนี่ยฮะจะให้ความสว่างชัดเจนดีกว่าไฟที่เป็นแบบฮาโลเจนนะครับ แล้วที่เป็นวงแบบไฟที่เป็นโดนัท อันนี้เราเรียกว่าไฟ Daytime Running Lamp นะครับ ซึ่งจะติดอัตโนมัติให้นะครับ และในรุ่นนี้ยังสามารถที่จะปรับสูงต่ำอัตโนมัติได้ด้วยนะครับ ทีนี้ ในส่วนกระจังหน้าในรุ่น S นะครับ เหมือนกับรุ่นรองท็อปเลยนะครับ จะเป็นแบบตาข่ายนะครับ แล้วก็ตัวสีของ กระจังหน้าจะเป็นแบบสีดำ Piano Black นะครับ ซึ่งตรงนี้จะทำให้ตัวรถดูหล่อและก็ดูเขาเรียกว่าดูเท่ขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ชอบสายแต่งนะครับ ในคันนี้นะครับ หน่อยติดตั้งตัวสเกิร์ตรอบคันมาให้แบบ 4 ประตูนะครับ เราไปดูใกล้ๆกันนะครับ ตัวสเกิร์ตชิ้นหน้าเนี่ยนะครับ เราจะเห็นเส้นที่เป็นสีแดงตรงนี้นะครับ อันนี้เราเรียกว่าคลิปนะครับ จะคาดที่ตัวสเกิร์ตนะครับ ซึ่งจะตัดกับตัวรถที่เป็นสีดำก็ทำให้ตัวรถโดดเด่นขึ้นมาอีกนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่ไม่ชอบนะครับ เราไม่ใส่ตัวนี้ก็ได้นะครับ ต่อมาในส่วนของตัวล้อแม็กนะครับ ในรุ่นนี้เป็นแม็กขอบ 15 นะครับ แล้วก็ให้ยางดันลอปมาให้นะครับ ระบบเบรกด้านหน้าจะเป็นดิสเบรกนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับครีบระบายความร้อนนะครับ ส่วนด้านหลังนะจะเป็นดัมเบรกนะครับ ในส่วนของ Mazda2 นะครับในรุ่นนี้จะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน 1,300 ซีซีนะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะเติมน้ำมันนะครับที่มีค่าออกเทน 95 ขึ้นไปนะครับ ได้แก่แก๊สโซฮอล์ 95 ก็ได้ เบนซินไร้สารตะกั่ว 95 ก็ได้ และยังสามารถเติม E20 ได้ด้วยนะครับ อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันในเครื่องยนต์เบนซินอยู่ประมาณ 23.3 กิโลเมตรต่อลิตรนั่นเองนะครับ ทีนี้ในวันส่งมอบนะครับ หน่อยจะมีกุญแจให้ทั้งหมด 2 ดอกด้วยกันนะครับ จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ซึ่งที่ตัวกุญแจนะครับจะมีปุ่มนะฮะอยู่ 3 ปุ่มนะฮะก็จะมีไล่จากบนลงมาก็จะมีปุ่มล็อกประตูนะครับ แล้วก็ปุ่มปลดล็อกนะครับ แล้วก็ปุ่มด้านล่างสุดจะเป็นปุ่มที่ใช้เปิด ฝาท้ายนั่นเองนะครับ กดค้างไว้ประมาณ 3 วินะครับ เดี๋ยวฝาท้ายก็จะเปิดให้เราเองอัตโนมัตินะครับ ซึ่งตอนนี้หน่อยทำการล็อกรถอยู่นะครับ ทีนี้เนี่ยถ้าเพื่อนๆต้องการที่จะเข้าไปที่ตัวรถนะครับ เมื่อเรามีกุญแจในรัศมีประมาณ 80 เซนนะครับ เดินเข้ามาใกล้นะครับ เพื่อนๆสามารถนี่ฮะเปิดประตูโดยการกดไปที่ปุ่ม keyless 1ครั้งนะครับ มีสัญญาณดังขึ้นแบบนี้เราสามารถเปิดประตูเข้าไปได้เลยนะครับ แต่ถ้ากดซ้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะเป็นการล็อกประตูโดยอัตโนมัตินะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมในส่วนของด้านในพร้อมๆกัน พอเราเข้ามาในส่วนของด้านในนะครับ ที่เพื่อนๆสังเกตเห็น อันนี้ก็คือเบาะหนังนะครับ จริงๆแล้วในรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่น S เบาะผ้านะครับ แต่เบาะหนังที่เราเห็นตอนนี้ที่เป็นสีดำเนี่ยคือเป็นเบาะที่ติดตั้งเพิ่มเติมเข้ามานะครับ ซึ่งในรุ่น S เนี่ยเราสามารถที่จะเปลี่ยนเป็นเบาะหนังได้ด้วยนะครับ พอเข้ามาที่แผงประตูนะครับ ในการเปลี่ยนเบาะเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนที่ตัวเบาะก็ได้ แล้วก็ยังสามารถติดตั้งตัวแผงประตูให้เป็นหนังเหมือนกับตัวเบาะได้ด้วยนะครับ ส่วนปุ่มดำๆที่เราเห็นตรงนี้นะครับ อันนี้จะเป็นปุ่มที่ใช้ควบคุมในการเปิดกระจกมองข้างนะครับ และยังสามารถปรับองศาของกระจกได้ด้วยนะครับ เรียกได้ว่าในรุ่นนี้เป็นกระจกพับไฟฟ้าแต่ต้องควบคุมจากด้านในตัวรถนั่นเองนะครับ สัญลักษณ์ที่เราเห็นตรงนี้นะครับ ด้านล่างนะครับ 2 อันนี้นะครับ ก็จากซ้ายสุดอันนี้จะเป็นที่เปิดฝากระโปรงด้านหน้ารถนะครับ ให้เราดึงเข้าหาตัวนะครับ อันนี้จะเป็นปุ่มที่ใช้ในการเปิดฝาถังน้ำมันนะครับ ก็ดึงเข้าหาตัว1ครั้งนะครับ พอถัดขึ้นมานะครับ ตัวนี้จะเป็นปุ่มที่ใช้เปิดฝาท้ายนั่นเองนะครับ การเปิดฝาท้ายนอกจากเปิดที่กุญแจรีโมทแล้วนะครับ เรายังสามารถกดเข้าไปนะครับ ก็เป็นการเปิดฝาท้ายได้ด้วยนะครับ ส่วนความปลอดภัยอื่นๆนะครับ ในรุ่นนี้ให้ถุงลมนิรภัยมา 2 จุดก็คืออยู่ที่คู่หน้านะครับ และก็ยังติดตั้งในส่วนของระบบ iStop คือประหยัดน้ำมันขณะรถจอดนิ่งมาให้นะครับ มีระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวมาให้ด้วยนะครับ สำหรับพวงมาลัยในรุ่นนี้นะครับ สามารถปรับได้ถึง4ทิศทางนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของการขึ้นลง แล้วก็เข้าออกหาตัวนะครับ ที่ก้านพวงมาลัยนะครับ จะมีมัลติฟังก์ชันด้านซ้ายนะครับ ด้านซ้ายเราสามารถ ใช้ควบคุมในเรื่องของการดูข้อมูลการขับขี่นะครับ ที่ปุ่ม Information ได้ แล้วก็ยังสามารถที่จะกดรับสายและก็วางสายโทรศัพท์ได้ด้วยนะครับ ส่วนด้านขวาของพวงมาลัยนะครับ จะเป็นระบบล็อกความเร็วคงที่นะครับ ซึ่งในรุ่น S เนี่ยติดตั้งมาให้เหมือนกับรุ่นรองท็อปเลยทีเดียวนะครับ ที่ก้านระบบไฟนะครับในรุ่น S นะครับ ก็สามารถที่จะเซตแบบออโต้ได้ด้วยนะครับ พอเพื่อนๆเข้ามาที่ตัวรถนะครับ เมื่อเราต้องทำการสตาร์ทรถขึ้นมานะครับ เมื่อมีกุญแจนะครับ อยู่ในตัวรถเรียบร้อยนะครับ ปุ่ม Push Start จะอยู่ด้านซ้ายนะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าเราต้องการสตาร์ทรถให้ทำการแตะเบรกขึ้นมานะครับ ไฟเขียวก็จะขึ้นนะครับ ดังนี้นะครับ แบบนี้นะครับ เราจึงจะสามารถกดเข้าไปทำการสตาร์ทรถขึ้นมานะครับ ทีนี้เนี่ยขั้นตอนในการกด Push Start เนี่ยเราสามารถกดได้3ครั้งนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ถ้าเรากด 1 ครั้งโดยที่ไม่แตะเบรกนะครับ หน้าจอ Center Display นะฮะจะทำการ Open ขึ้นมาหรือเปิดขึ้นมานะครับ ซึ่งตรงนี้เราสามารถที่จะทำการฟังเพลงได้นะครับ แต่ถ้ากดไปที่ปุ่ม Push Start ครั้งที่ 2 นะครับ ตัวระบบไฟนะครับ เครื่องยนต์จะทำการติดขึ้นมานะครับ ตรงนี้เราสามารถที่จะ เปิดแอร์ได้นะครับ เรียกว่า ประมาณนี้ครับ เปิดแอร์ขึ้นมาได้นะครับ แต่ความเย็นก็ยังไม่100%นะครับ เพราะว่าเรายังไม่ทำการสตาร์ทเครื่องยนต์ขึ้นมานะครับ พอทำการกดไปอีกหนึ่งครั้งโดยที่ไม่แตะเบรกนะครับ ก็จะเป็นการ ดับรถอัตโนมัตินะครับ ทีนี้เนี่ย ในส่วนของหน้าจอ Center Display นะครับ ตรงนี้หน้าจอนี้เราสามารถทัชสกรีนได้นะครับ ขณะรถจอดนิ่งและความเร็วตัวรถไม่เกิน 9 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ซึ่งตัวหน้าจอ Center Display เนี่ยเราสามารถที่จะไปตั้งค่าต่างๆ ได้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ การเช็คระยะนะครับ การฟังเรื่องของ Entertainment นะครับ การเชื่อมต่อมือถือนะครับ การเชื่อมต่อมือถือในรุ่นนี้เราสามารถเชื่อมต่อผ่านบลูทูธก็ได้นะครับ และยังสามารถเชื่อมต่อโดยผ่านระบบ Apple Android CarPlay นะครับ โดยการเสียบสาย USB เข้าไปที่ช่องนี้นะครับ ช่องนี้นะครับ เพื่อนๆก็สามารถเอา GPS ขึ้นที่หน้าเรียกว่าที่หน้าจอ Center Display ได้เลยนะครับ ซึ่งหน้าจอ Center Display นี้นะครับ ถ้าความเร็วเกิน 9 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เพื่อนๆต้องฝึกใช้ในเรื่องของการใช้ปุ่ม Commander นะครับในการควบคุมนะครับ ซึ่งจะอยู่ตรง ถัดมาจากตัวกระปุกเกียร์นะครับ ลงมานิดนึงนะครับ ก็จะมีปุ่ม Commander แล้วก็จะมีปุ่มที่ใช้ในการปิดและการเพิ่มลดเสียงได้ด้วยนะครับ และยังมีปุ่มฟังก์ชันลัดนะครับ ที่เราจะ เข้าไปตั้งค่าที่หน้าจอ Center ได้ด้วยนะครับ ส่วนระบบแอร์นะฮะระบบปรับอากาศในรุ่น S ก็เหมือนกับรุ่น SL นะครับ ก็เป็นแบบออโต้นะครับ ตัวซ้ายสุดวงซ้ายสุดจะเป็นในเรื่องของอุณหภูมินะครับ ถ้าเราหมุนไปที่เป็นขีดแดงนะครับ อุณหภูมิก็จะสูงขึ้นเรียกว่าเป็นฮีตเตอร์ไปในตัวนะครับ ส่วนวงกลางจะเป็นในเรื่องของความแรงของตัวพัดลมนะครับ แล้วก็วงขวาสุดจะเป็นในเรื่องของทิศทางนะครับ ที่เราต้องการให้ตัวพัดลมออกนะครับ ตัวลมออกนะครับ นะครับ ในส่วนของระบบเกียร์ในรุ่นนี้เราสามารถเล่นได้ 2 โหมดนะครับ ก็จะเป็นออโต้นะครับ แล้วพอเราผลักเข้ามาหาตัวก็จะเป็นเกียร์ manual นะครับ และก็ยังติดตั้งในส่วนของโหมดสปอร์ตมาให้ด้วยนะครับ ซึ่งตัวโหมดสปอร์ตเนี่ยนะครับ ถ้าเราต้องการใช้ก็คือเราผลักขึ้นไปนะครับ ก็จะมีสัญลักษณ์โหมดสปอร์ตขึ้นที่หน้าปัดนะครับ ตรงนี้ให้นะครับ การใช้โหมดสปอร์ตก็ทำให้รอบเครื่องยนต์มาเร็วขึ้นนะครับ ก็จะขับสนุกมากขึ้น แล้วก็ใช้ในลักษณะกรณีฉุกเฉินหรือลักษณะแบบที่เราต้องการเร่งแซงนะครับได้ด้วยนะครับ เรียกว่าในรุ่น S เนี่ยนะครับถูกกว่ารุ่น SL อยู่ประมาณ 21,000 บาทนะครับ ความแตกต่างจุดใหญ่ๆนะครับ หน่อยย้ำอีกครั้งนะครับ ก็จะเป็นเบาะผ้านะครับในรุ่นนี้ แต่สามารถติดตั้งเบาะหนังนะครับ เพิ่มเติมได้ อันนี้ก็เราสามารถที่จะแจ้งความประสงค์ไปที่ที่ปรึกษาการขายที่เรา ติดต่อได้ด้วยนะครับ มีเพื่อนๆสอบถามมาว่าแล้วในรุ่นนี้ติดตั้งฟิล์มกี่เปอร์เซ็นต์นะครับสำหรับคันนี้นะครับติดตั้งฟิล์มเซรามิกนะครับ 60% รอบคันนะครับทั้งบานหน้าแล้วก็ด้านข้างด้านหลังด้วยนะครับ อันนี้มุมมองจากด้านนอกนะครับ ก็จะดูมืดหน่อย ทีนี้เราไปดูมุมมองจากด้านในออกมาจากด้านนอกว่าการติดฟิล์ม 60% เนี่ยนะครับ จะทำให้ทัศนวิสัยในการขับขี่เป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้เป็นมุมมองจากด้านในนะครับ บอกได้เลยว่าถ้าเราติดฟิล์มเซรามิกเนี่ยนะครับ คุณสมบัติของฟิล์มเซรามิกก็คือระบายความร้อนได้ดี แล้วก็มืดนอกสว่างในนะครับ คือมองจากข้างนอกเข้ามาจะดูมืด แต่พอเรามองจากด้านในออกไปนะครับ เรียกได้ว่าทัศนวิสัยมุมมองดีมากเลยทีเดียวนะครับ เรามาดูในส่วนของด้านท้ายของ Mazda2 คันนี้กันบ้างนะครับ เราจะสังเกตเห็นว่าคันนี้ติดตั้งตัวสเกิร์ตท้ายไปด้วยนะครับ ก็จะเห็นเป็นลักษณะท่อคู่นะครับ ซึ่งท่อด้านซ้ายตรงนี้จะเป็นเพียงท่อหลอกนะครับทำให้ตัวรถดูสปอร์ตขึ้นมานะครับ สำหรับรุ่น S นะครับ ติดตั้งในส่วนของกล้องถอยหลังมาให้ด้วยนะครับ เหมือนกับรุ่น SL เลยนะครับ แล้วก็ยังมีเซ็นเซอร์หลังมาให้นะครับ ช่วยในการถอยจอดถึง 4 จุดด้วยกันนะครับ เรียกว่าความปลอดภัยในรุ่น S ไม่ได้แพ้กับรุ่น SL เลยทีเดียวนะครับ ทีนี้ถ้าเราต้องการเปิดประตูท้ายนะครับ อย่างที่หน่อยแจ้งไปแล้วเราสามารถกดเปิดที่รีโมทแบบนี้ก็ได้นะครับ กดแช่ไปประมาณ 3 วินะครับ ประตูท้ายก็จะเปิดขึ้นมาแบบนี้นะครับ ในสำหรับ Mazda 2 ที่เป็นลักษณะ 4 ประตูนะครับ เราสามารถที่จะพับเบาะแถว 2 ได้โดยการดึงสลักนะครับ ตรงนี้คือเป็นการพับเบาะราบลงไปนะครับ เพิ่มพื้นที่ในการใส่สัมภาระหรือใส่ของนะครับ เรียกว่า 4 ประตูเนี่ยนะครับ ช่องสัมภาระจะดูลึกกว่าแบบ 5 ประตูนะครับ ส่วนฝาถังน้ำมันนะครับ พอเราเปิดขึ้นมานะครับ มันจะมีสติกเกอร์นะครับติดอยู่นะครับ เพื่อบ่งบอกว่าในรุ่นนี้สามารถเติมอะไรได้บ้างนะครับ ก็จะเห็นมีแก๊สโซฮอล์95 เบนซิน 95 นะครับ แล้วก็มี E20 ด้วยนะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับ ที่มีแผนในการที่จะออกรถยนต์ Mazda 2นะครับ หรือรถยนต์ Mazda ทุกรุ่นนะครับ สามารถที่จะโทรเข้ามาสอบถามหรือว่าแอดไลน์หน่อยได้ที่ 0949619353 นะครับ หรือจะนัดหมายทดลองขับได้ที่ Mazda พระนครสาขาเกษตรนวมินทร์นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ชื่นชอบรถยนต์ New Mazda 2นะครับ รุ่น S สีดำซีดานก็สามารถกดติดตามหรือว่ากดไลค์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้จากกันไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมีรถที่เตรียมส่งมอบในคันถัดไปหน่อยจะมาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ชมอีกครั้งครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ